วันนี้ผมจะพามาดูแอป Control ของ SOUNDVISION Raptor อาร์ ที นะครับผมขั้นแรกที่เราจะต้องทำในการเชื่อมต่อแอปนะครับก็คือการเข้าไปเปิดฟังก์ชันหลังตู้ก่อน โดยกดเข้าไปที่เมนูนะครับซ้ายบนจะเป็นฟังก์ชันของบลูทูธแล้วก็กดเข้าไปเพื่อเปิดฟังก์ชันแอป Control นะครับให้เป็น on นะครับเสร็จแล้วเรามาที่ iPad ของเราโหลดแอปที่ชื่อว่า Raptor Series นะครับซึ่งมีอยู่ในเฉพาะ iOS เท่านั้นณตอนนี้นะครับผมกดโหลดขึ้นมาเปิดแอปพลิเคชันนะครับเขาก็จะให้เรากดปุ่มสแกน พอสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะเจออุปกรณ์ที่เปิดฟังก์ชัน App Control เอาไว้นะครับ ให้เรากด Connect เท่านี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับตัวลำโพงเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เรามาดูกันว่าตัวแอปสามารถควบคุมอะไรได้บ้างนะครับผมขั้นแรกมันจะสามารถควบคุม volume ได้อ่ากด mute เสียงได้นะครับ ถ้าเกิดจะปรับแต่งโดยละเอียดนะครับ กดเข้ามาที่ Edit พอกดเข้ามาก็จะเจอฟังก์ชันต่างๆนะครับผม โดยที่ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นการปรับตั้งค่าในแต่ละ Channel นะครับ ด้านล่างก็จะสามารถควบคุม volume ในแต่ละ Channel ได้นะครับ กด mute ได้นะครับ มี Parametric อี คิว นะครับผม แล้วก็สามารถเพิ่มเบสลดเบสเพิ่มแหลมลดแหลมได้นะครับผม และสุดท้ายก็คือการ low cut นั่นเองนะ ทีนี้มาดูแถบด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำว่า Master นะครับ Master เนี่ยก็เหมือนกับการตั้งค่าโดยรวมของทั้งตู้นะครับ ก็สามารถควบคุม volume ได้นะครับ ปรับ location ในการใช้งานแบบต่างๆ ได้นะครับ เป็นตั้งเสา monitor bracket นะครับผม แล้วก็สามารถ delay ลำโพงได้สูงสุดถึง ร้อย เมตรเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของ ducking นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เวลาเราพูดปุ๊บเสียงเพลงจะเบาลงอัตโนมัติ ก็สามารถมาเปิดปิดตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน